กฐิน นะ วันที่สามก็จะมาสวดมนต์นะพวกเรามาร่วมกันสวดมนต์ทั้งญาติโยมทั้งพระทั้งชีนี่แหละสวดมนต์อยู่ในศาลานี่แหละก็เรียกว่า อ่าฉลองกองกฐินเนาะตอนเย็นวันที่สาม วันที่สี่เราก็ทอดกฐิน ตามประเพณีเนาะ เราก็อาจจะฉุกละหุกเราไม่เคยไม่เคยรับกฐินเนาะหลวงตาก็เหมือนกัน มีคนถามว่า หลวงตารับกฐินครั้งเดียวจริงหรือเปล่าใช่จริงจริงที่สุดเนาะ หลวงตารับครั้งเดียวนี่แหละเนาะต่อไปครูบาทุยครูบาชายจะรับก็เป็นเรื่องของเขาละ <laughs> ไม่เกี่ยวกันแต่หลวงตารับครั้งเดียวเนาะเราก็ไม่แน่นะพวกเราก็เหมือนกันทุกคนนั่งอยู่เนี่ยเพื่อไปเป็นเจ้าอาวาสที่นนที่นี่เนาะจะรับกฐินก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่สำหรับหลวงตาครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้าย เนาะ เออไม่รับอีกเนาะเราจะหลวงตาจะรับกฐินแค่วันที่สี่ วันครั้งเดียว นะและจะไม่รับอีกเลยเนาะ เออเนาะ เพราะฉะนั้น วันที่สี่ หลวงตาก็คิดว่า จะมี เพื่อนๆทางต่างประเทศในประเทศเนาะ จะมาร่วม ทอดกฐิน วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่น้อยเนาะ คิดว่าอย่างน้อยก็จะหลายหลายร้อยคนอยู่เนาะ เออ เออ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเอาเงินมารวมเอาเงินมารวมรวมเนาะผู้ที่เป็นเอ่อ เมื่อวานนี้ก็มีแม่ชี ที่จองกฐินไว้นำเช็คมาถวายหลวงตา เออ เพื่อจะมารวมเป็นกองไว้ ตอนนี้ก็ได้แล้ว อ่าประมาณ สองล้านกว่าแล้วเนาะ เออ รวมๆกันเนาะ เออเริ่มทยอยมาเมื่อวานเนี้ยนะ เพราะกล่องกล่องที่ไม่ไม่ชีกล่องล้านหนึ่งเนาะก็เมื่อวานนี้ก็ นำเช็คมาเขาเรียกเช็คเงินสดเหรอเออ มาหลวงตาก็มอบให้เขาเอาลงบัญชีไว้แล้วเก็บไว้ เพื่อจะวันที่สามก็จะเอามา รวมกัน นะวันที่สี่ก็เอามาตั้งทอดกฐินแล้วก็ผู้อยากมาร่วมต่อยอดอะไรก็ได้หมดเนาะ แต่พวกที่เอ่อเป็นเจ้าภาพจองไว้ก็จะ ทยอยเอามารวบรวมกันเนาะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเนาะเออตอนนี้ก็มี เอ่อ เมื่อวานเนี้ยหนึ่งล้านแหละเนาะเออ ก็ขออนุโมทนากับเพื่อนๆเนาะ อ่าปีนี้เนาะ เป็นปีที่เราจะมาทอดกฐินสามัคคีร่วมกัน เนาะ เห็นพวกซ้อมสวดกฐินก็ซ้อมมาตอน ตอนตอนบ่ายๆอ่ะเย็นๆเนาะ อ่าต้องซ้อมให้ดีนะ อ่าเวลาขึ้นไปสวดแล้วเห็นคนเยอะๆแล้วตกใจ ตั้งนะโมก็ไปไม่ได้นะเคยมีนะ นะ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 อยู่เลย <laughs> กว่าจะออกโม <laughs> ตื่นเต้นไงเนาะ